คงกลัวนะคะว่าคนอื่นไม่รู้ละมั้งว่ารับบทเป็นพระเอกค่ะ วันถ่ายทำฉากปิดกล้องละครรีเมคนะคะ ผู้กองยอดรักในตุ้ยนี่ของเราก็เลยใส่เสื้อสกรีนคำว่าพระเอกมาซะตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ
ก็พระเอกอยู่ไหนกรุณาดูที่เสื้อแล้วกันนะคะ
คนที่เป็นการปิดกล้องแล้วเขาไม่รู้ว่าคนไหนเป็นพระเอก <laughs> นี่คือเพิ่งเสร็จสิ้นสดๆร้อนๆเลยกับฉากสุดท้ายของ
ใช่ค่ะ
ตลอดระยะเวลา3 เดือนเนาะ
สามอะไรตั้งแต่เดือนธันวาไม่ใช่เหรอจ๊ะ
เอาละถ่ายเรื่องเดียวกันบ้างมั้ยเนี่ย
ธันวาไงเริ่มธันวาเพราะคนบางคนเขาคิวเยอะเขาแบบฮอตคอนเสิร์ตเขาเยอะก็เลยต้องแบบว่ากระจายไปเดือนอื่นๆจนปกติเขาก็ถ่ายกัน3
เหรอ
เดือนเนาะแต่นี่ตั้งแต่ธันวามกรากุมภามีนาเมษาโอ้พฤษภาแล้วนะ
โอ้ โห
ถูกนางเอกค่อนแคะนะคะว่าเป็นต้นเหตุทำให้ปิดกล้องช้าค่ะ แต่ว่าทุกคนนะคะก็ให้อภัยแถมนี่พี่ปอมีเซอร์ไพรส์ happy birthday ด้วยอายุครบ 24 ปีแล้วนะคะ ย้อนหลัง 7 พฤษภาคมให้ผู้พันตุ้ยด้วยจ้า
จูบมือลูกสาวค่ะเป้าครับเป้าผมไม่ได้จูบ เปล่าอะไร
เอาผู้พันครับผู้พันครับแล้วหันกลับไปหันกลับหันกลับหันกลับ ขออวยพรให้ตุ้ยมีความสุขนะครับย้อนหลัง
นะครับก็ขออวยพรให้คุณตุ้ยนะครับนำเหรียญทองกลับมาประเทศเรา
เซอร์ไพรส์ birthday พี่ตุ้ย
ตัวดีเลยตัวดีว่ามันเลยมาหลายวันแล้วพี่ผมก็เลยไม่คิดไม่ได้คิดเลยแม้แต่นิดเดียวก็เห็นพี่บุ๋มเขาว่าหลอกให้หันหลังอยู่ก็อยากขอบคุณทุกคนครับขอบคุณพี่ๆทีมงาน
วันเกิดปีนี้
แหมเอ่ยปากขอบคุณทุกคนแล้วทำไมต้องหันไปส่งตาหวานใส่นางเอกด้วย อย่างนี้แปลว่ามี something wrong อย่างที่คนเขาเมาส์กันหรือเปล่าครับหนุ่มตุ้ยครับ
อุ้ยดูท่าดูท่า
โอ้ย
ก็ผมบอกไปแล้วว่าคนนี้ไม่ใช่ในกองมันมีอยู่อีกคนนึง
คนไหนอะพาไปดูสิ
ใครใคร
อีทำเป็นเขิน
รู้ไหมรู้ไหมใครคะ
รู้ค่ะเรื่องนี้คือเขาก็รู้กันหมดในกองถ่ายแต่ว่า เขาเป็นคนดังนะคะเราก็คงจะประกาศออกไปไม่ได้มันก็จะรักษา
สอนอักษรนำ
ชื่อเสียงกันนิดนึง
อักษรยอด
ออ่างฮะออ่าง
ใช่ค่ะ
ใครอ่ะ
โอวรุษหรือเปล่าคะ
เอ้ยบ้าไม่มีจริงๆไม่มีล้อเล่นเอาเป็นเพื่อนกัน
แต่หนูคิด
ไม่จบ
หนูคิดว่าตุ้ยเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี
ไม่จบ พูดให้จบสิแค่นั้นแหละฮะ
นางเอกใดก็รอตัวไปนะคะ แต่นี่พี่จิ๊กค่ะ คุณแม่นางเอกในเรื่องนี้สิ
เออ
น่าสงสัยกว่าค่ะพี่ปอ
ทำไมล่ะ
แอบกระซิบกับทีมข่าวของเราในงานเลี้ยงปิดกล้องละคร
ว่า
ปลื้มน้องตุ้ยมากเลย
อืม
ว่าแต่น้องตุ้ยนะคะกับหนุ่ม X เนี่ยเป็นปลื้มใครมากกว่ากันล่ะคะพี่จิ๊ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียกกันได้ไหมคะ อ๋อ ตุ้ยเลิศค่ะตุ้ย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 ใสค่ะตุ้ยใสค่ะค่ะเอ็กเขาก็อยู่ส่วนเอ็กของเขายอมรับนะคะว่าเขาเป็นเด็กครั้งแรกอาจจะเป็นยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรแต่พอสัก2 ครั้ง3 ครั้งเป็นเด็กเขาเก่งนะเขารับทุกสถานการณ์ได้หมดค่ะแล้วเขาก็เข้ากับพวกเราได้หมดค่ะ
นางเอกตลอดกาลยังยอมรับในฝีมือนะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูดีลีลายียวนกวนใจของหนุ่มพันในผู้กองยอดรักแล้วก็ติดตามกันได้นะครับผม
ค่ะ
TITV ครับ วันเสาร์และวันอาทิตย์นะ